สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะครับ คลิปนี้เป็นแนวทางหวยฮานอย หวยฮานอยสูตรเม็ดเดียว3ฮานอย วันที่ 21 เดือน 7 ปี 67 นะครับ สำหรับเมื่อวานนี้ครับผม <coughs> เมื่อวานนี้นะครับผม3นอยเนาะผมให้ 8 นะ เมื่อวานนี้ผมให้ 8 ผมเน้นพิเศษ 20% ปกติ 40 VIP ก็ 40 นะ มาเป็นรอบพิเศษนะครับผม 82 82 ตรงๆเลยเนาะ พิเศษนะ ปกติก็เหมือนกันนะ ปกติก็ออกเหมือนกันเลยออก 82 เหมือนกัน เมื่อวานนี้ 82 มา 2 รอบนะ 82 เข้า 2 รอบนะครับผมเป็นฮานอยพิเศษแล้วก็ปกติ มาตามกันต่อเลยครับผม มาตามของวันนี้กันต่อเลย3 ฮานอยนะครับผมวันนี้ผมให้ 5 นะ วันนี้ผมให้ 5 นะครับ ก็จะมี 51 51 59 57 56 50 54 58แล้วก็52เนาะ ไม่มีแต่ 5 53 53กับ55 3 ฮานอยนะครับ วันนี้ก็ขอให้มี 5 มาครับผม วันที่ 21 เดือน 7 67 ขอให้ 5 มา ขอให้ 5 มา <coughs> ตัวเน้น มี 51 59 50 51 59 50 แล้วก็ 57 ครับผม พิเศษนะครับผม พิเศษ 40% พิเศษ 40% ปกติก็ 40 VIP 20 เน้น 2 รอบนะครับผม เป็นพิเศษกับปกติ ก็จบไปแล้วครับผมสำหรับฮานอยสูตรเม็ดเดียว ฝากกดไลค์กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ